นี่ก็คือ
สำรับติ
สวัสดีค่ะ พวกเราสำรับติงอยู่กับเราในรายการ
สำรับ มือนี้
มื้อนี้ รีแอค
พี่ฟ้าครับ
ฮิวจ้า
พี่ปีจ้า
Yeah.
เอาละจ้าวันนี้นะจ้าเราก็ยังอยู่กับ MV อีกแล้ว
อย่า
ช่วงนี้T-Pop แบบว่าปล่อยกันแบบ
ปล่อยแบบใช
ปักมึงมึง่มึงมึง
non-stop มากอ่ะ
อ่ะ เพลงนี้เป็นภาคต่อ
อืม
ของเพลงที่เราเคยทำลงช่องไปแล้ว
ใช
อย่า
่
นั่นก็คือเพลงของพี่ส้มมารีนั่นเองนะจ๊ะและเพลงนี้มีชื่อว่าไม่ก้าวผ่านเอาล่ะ
อ่า ไม่ก้าวผ่านเออ
เอาล่ะ
ไม่ก้าวผ่านอะไรคนล้มเลย
คือเพลงที่แล้ว อยู่คนเดียวกับเขา
อืม
เออ
ต้องด่าแต่เพลงนี้หวังว่าจะไม่ต้องด่าใคร
ใช่
อ่ะไปดูเลยดีกว่าว่าภาคต่อมันจะเป็นยังไงนะคะกับเต้ยส้มและปอนนราวิทย์จ้า
ไม่ก้าวผ่าน เออเออ
เอ
จริง
ไปจ้า
อ
จะมีตัวแปรเพิ่มมาไหม
สิ่งที่เจ็บที่สุด
นั่นไง
คงเป็นการที่รู้ว่า เขามีใครอยู่แล้ว
เป็นมุมส้ม
แต่เราไม่สามารถลืมเขาได้เลย
แฟนเก่าเหรอ
จริงเหรอ
หรือว่า friend zone
เป็นโซน
ดูแล้วเขาโทรหาเราตลอดอะใครจะลืมได้อะ โหหล่อมาก
โหแล้วหล่อขนาดนี้จะลืมยังไง
หล่อมาก
จริงหล่อเกิน
เราไม่กล้ารับหรอ
ต้องกลับมาเริ่มใหม่
ก็ต้องรับ
อีกครั้งต้องกลับมารู้สึก
โหปอนใจร้ายว่ะ ไปกินข้าวกัน
อีกคนต้องกลับมาเริ่มต้น
คือเขาน่าจะพยายามตัดใจปะ
วังวนแห่งความเสียใจ
เออ
อุตส่าห์ไม่รู้สึก อะไร
เฮ้ย
อุตส่าห์ทำใจได้แล้ว
เจ็บรอเลยอ่ะ
เพลงนี้ฟังก็ยังไม่ดีขึ้นเหรอ
ว่าหัวใจเข้มแข็งพอ
แย่กว่าเดิม
แต่แล้วในวันนี้ แค่ได้พบเธอก็รู้ว่าใจยังคงอ่อนแอ
โอ้ มหาลัย
เขาชอบคือเขาชอบมาตั้ง
ยังคงพ่ายแพ้ ให้ใจ
friend zone แน่เลยว่ะ
ย้อนวันเวลาเหล่านั้นแค่ได้พบเธอ
จริง โอ้โห
เวลาที่ข้ามผ่าน
ใครจะไม่ชอบ
เหมือนวันไม่ได้ก้าวผ่านยังคงเหมือนว่าเธอเพิ่งจาก
พ่อเอ้ย
โอ้โห
ไปเมื่อวา
โอ้ยเรากินข้าวยังกินข้าวร้านเดิมอยู่เลย
น ไม่น่าไปพบเธอเลยวันนี้ แค่อยากจะรู้สึก
สารภาพรักเหรอ กู
แค่นั้นยังคนเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
เฉยๆไม่ได้จะ
กำลังจะไปเมืองนอก
อ๋
รื้อฟื้น
อ้าว
อ
อะไรเลยแต่มันก็ฝืนไม่ไหว
รักที่ไม่ได้เคลียร์
อุตส่าห์ไม่รู้สึก
อ๋อไปเรียนแล้วกลับมาเขามีแฟนแล้ว
อะไร
อืมเขาไม่
เจ็บว่
อุตส่าห์ทำใจ
รอไง
ะ
ได้แล้ว
เขาไม่ได้รอเรา
ว่าหัวใจเข้มแข็งพอ แต่แล้วในวันนี้
โหเธอใครจะไปเลิกได้วะ
แค่ได้พบเธอก็รู้ว่าใจยังคงอ่อนแอ
โอ้โหแล้วคอคุยกันทุกวันอะนะ
โอ้ย
แล้วอย่าบอกว่าเขาเดินมาในหลัง
คงพ่ายแพ้ให้ใจ
อย่านะ
มันต้องมีสักวัน
อย่านะ
ย้อนวันเวลาเหล่า
นั้นแหละมันต้องมีสักวัน
ตลอด1 ปีอ่ะ
นั้น
มันต้องมีสักวันที่เต้ยเดินผ่านหลังกล้องอะ
แค่ได้พบเธอ
กูมีอะไรจะเล่าให้ฟัง
เวลาที่ข้ามผ่าน
กูมีแฟนแล้วนะ
เหมือนวันไม่ได้ ก้าวผ่านยังคงเหมือนว่าเธอเพิ่งจากไปเมื่อวา
ตอนนี้กู
มีแฟนเหรอ
น ไม่น่าไปพบเธอเลย
นั่นไง โอ้
ที่
ย
มาเท่าไร ก็พังทลายลงไป
เจ็บ
ทำไมวะ
เพียงแค่ได้พบเธอ
สรุปว่ามันเป็นคนยังไงเนี่ย
ก็ลืมหมดเลยว่าเคยลืม
สมการนี้ คือคนเจ็บยกเว้น มีภาคต่อไหม
อะไรจะพูดอะไร
จะเลือกใคร
แค่ได้พบเธอ
เฮ้ย
รู้ว่าใจยัง
ไอ้
ตอนมหาลัย
คงอ่อ
ก็นั่นแหละแต่มันคือ
นแอ
friend zone มันข้ามเส้นไม่ได้ข้าม
ยังคงพ่ายแพ้ ให้เธอย้อนวันเวลา
แค่เกือบข้าม
มันหวั่นไหวอ่ะมันชอบกันอ่ะ
เหล่า นั้ นแค่ได้พบ
อย่านะ
ที่ผ่านเหมือนว่าไม่ได้ก้าวผ่าน
ขอบคุณส้ม ที่
ยังคงเหมือนว่าเธอ
หมายถึงไม่ใช่ส้มเหรอ
เพิ่งจากไปเมื่อวา
โอ้ตกใจ
นไม่น่าไปพบเธอเลยวันนี้
โอ้แต่เพลงแม่งเจ็บเกินว่ะ
ก็ถ้ารักเขาทำไมไม่รอแล้ว
ปีเดียวเอง
ก็เขาอาจจะไม่ได้รัก มันหวั่นไหวเฉย
แล้วนี่คือ
อยู่ไม่
To be continue
มีเฉลยด้วยเหรอ
to be continue หน่อย
ไม่มีเฉลยหรอ มีแค่ฮะ
พี่ส้ม
to be หน่อย
แค่ได้พบเธอ
เอ้ย
ไม่มี
ก็รู้ว่าใจยัง
โอ้โหชุดนี้สวยมากเลย
อาริลาเซชันหรือเปล่า
คงอ่อนแอ
เป็นไปได้
ยังคงพ่ายแพ้ ให้เธอย้อนวันเวลาเหล่านั้น แค่ได้พบเธอ
เจ็บอ่ะ
เวลาที่ข้ามผ่าน
มี to be continue ไหมมันยังไม่จบ
เหมือนว่าไม่ได้ก้าวผ่านยังคงเหมือน
อีส้ม
แต่มันไม่เป็นช็อตฟิล์ม
ว่าเธอ เพิ่งจากไปเมื่อวา
มันยังไม่จบอ่ะ
นไม่น่าไปพบเธอเลย
ฟังหูน้องกระแต
จบ ยังไม่จบ มันยังไม่จบ
ตอนแรกนะคะที่เราเปิดคลิปไว้นะคะว่าหวังว่าคลิปนี้จะไม่ต้องด่าใคร
ปอน
ปอน
ขอชื่อพระเอกหน่อยได้ไหมที่ไม่ใช่ชื่อปอนอ่ะ
ไม่อยากด่าปอนเพราะว่าปอนไม่
ปัง
ปัง
เออปัง
ปังอย่าทำอย่างนี้ได้ไหมปังทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
คือแบบ
แย่มากชื่อปอนเออ
ไอ้ตัวแรกอ่ะ ก็โอ้โหแย่แล้วนะเว้ยที่แบบว่าทิ้งแฟนตัวเองไปอยู่กับเพื่อนสนิทที่มันดูมีสิทธิ์ที่จะเกินเลยสุดๆ
อืม
คือ
เพราะว่าสำหรับสมมติว่าเรามองในมุมของเต้ยอ่ะ
ใช่ เออเรารู้
เออ
สมมติว่าเรามองในมุมของเต้ยเราก็รู้สึกแล้วว่าเฮ้ย
นะ มีอะไรแน่
ไม่ใช่เพื่อน
มันต้องมีอะไรอ่ะ
อืม
มันไม่งั้นเธอจะไปอยู่กับเขาในตอนที่เธอทะเลาะกับเราทำไมวะ
อืม
อืม
แล้วไปทุกครั้งและทุกๆครั้งที่เราโทรไปมันติดสายติดสายติดสายแล้วติดสายเขาคนเดียว
อืม
อืม
แล้วก็เห็นกาตาอยู่ทั้งหมดอ่ะแล้วตอนแรกเราก็คิดว่าเฮ้ยแต่ตอนแรกคิดแหละว่าตัวแปรพี่ส้มเนี่ยอาจจะไม่ใช่มือที่สามหรอก
อืม
แต่แบบพอมาเป็นเพลงเนี้ยเรามาเห็นจริงๆเขามาก่อนด้วย
อืม
แต่ว่าเขาไม่มีสถานะเพราะว่าเขาแยกย้ายกันไปซึ่งมันก็คงมีช่วงหวั่นไหวกัน
อืม
แล้วพอตัดสินใจว่า
อืม
ผู้หญิงพี่ส้มจะไปเรียนต่อ
จะไปเรียน
อืม
ปอนก็เลยอ่ะคอคุยกันแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้รอมันระยะทางมันก็แพ้ความใกล้ชิดอยู่แล้วปะ
ใช่
อืม
ไอคนอยู่ฝั่งนี้เขาก็มีคน
มีคนใหม่
เนี่ยเต้ยเข้ามาในชีวิต
อืม
มันก็ happy ไง
อืม
มันก็แบบว่ามีแฟนแล้วพอเขาบินกลับมา มันก็มาทำให้
ความรู้สึกเก่า
มันก็กลับมาแล้วตอนทะเลาะกับแฟนก็รู้สึกอยากได้ความสบายใจกับที่เคยได้มีกับพี่ส้ม
อืม
ไอ้แฟน
ๆปังปัง
อ๋อไอ้
ปังปัง
ปัง
บอกปัง
ย่อจาก
เนี่ยอย่างเนี้ย
เริ่ม
คือมันไม่มี to be continue ให้เรารู้สึกว่าปอนมีมุมของปอนไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อใช่ ทำไม เออมันเกิดอะไรขึ้น
คือตอนนี้สมการเนี้ยปอน
แย่สุดเลย
จริงๆแล้วอ่ะปังฟังพี่ปังต้องเลือกนะ
โอ
คือ้แบบตอนนี้เราทำแฟนเราเสียใจแล้วตอนนี้กำลังทำให้เพื่อนสนิทสับสนและเสียใจ
อืม ใช่เพราะแฟนก็บอกแล้วว่าถ้าอยากอยู่คนเดียวกับเขาก็จบกันไปเลยคือเคลียร์กันเลย
ก็จบไปเลยรักเราอ่ะไปก็จะได้อยู่กับเขา
เคลียร์กันเลยว่า
ส่วนไอ้ฝั่งนี้ก็ ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเพราะเขามีแฟนแล้วเราก็ยังรักเขาอ่ยู่เราก็แบบได้แค่แบบว่า
เออ ใช
ได้แค่อยู่กับเขาในเวลาที่เขาก้าวข้ามผ่าน ความรู้สึกไม่ดีตรงนั้นแล้วมาอยู่กับเราอ่ะโอ๊
ใช่ คือจะทิ้งก็ไม่ได้เพราะเรารู้สึกคนเนี่ยคือเพื่อน
ย
แล้วเพื่อนมันกำลังรู้สึกไม่ดี แต่การที่เราอยู่กับเขาอะมันก็ทำให้
เราก็เจ็บอ่ะ
คนรู้สึกไม่ดีเยอะกว่าเดิมอ่ะคือตัวเองก็รู้สึกไม่ดีแฟนเพื่อนก็รู้สึกไม่ดีด้วย
ไม่คือ ตัวพี่ส้มอ่ะก็จะรู้ไงว่า เขาอ่ะหวั่นไหวกับเรามันเขารู้สึกกับเรา
อืม ใช่
มันยิ่งเจ็บอ่ะเพราะว่าสุดท้ายมึงก็ไม่เลือกกูแต่มึงก็ยังหวั่นไหวกับกูจนวันนี้หรอ
เออ
มึงยังเหมือนเดิมเลย
แล้วมันช็อตที่มันจะ
เอ
เข้าไปอ่ะเขาก็แบบชะงักไม่รู้ว่าคนที่ชะงักอ่ะคือใคร
อ เขาเป็นคนห้ามเออ
เพราะว่าเมื่อกี้มันไม่ได้เห็นว่าพี่ส้มห้ามไหมเพราะว่ามืดมาก
อ๋อมันมีคำว่าอย่าทำแบบนี้
ใช่
หรอ
เออใช่
มันมีคนบอกว่าพูด
ส้มใช่ไหม
ใช่ไหมพี่ส้มอืม
ว่าอย่า ทำแบบนี้เลย
แล้วพี่ส้มก็เลยกอดเป็นเพื่อนให้เข้าให้เป็น
แล้วก็เข้าไปกอดแทน
friend zone กอดเป็นเพื่อน
อืม
เออ
แล้วกูเจ็บนะเนี่ย
ปังอย่าทำตัวแบบนี้ได้ปะ คุณหยิดว่ะ
หมาปังปังคะคือทางนี้ไม่ไหวอะค่ะ อยากด่า <laughs> แต่ว่า ก็ลูกกู
เนี่ยคือมันเริ่มมาแบบว่าต้องกลับมาเริ่มใหม่อีกอะแล้วก็กลับมารู้สึกอีกอะแล้วก็
เออ
คือ
กลับมาเริ่มต้นวังวนแห่งความเสียใจ
ใช
ใช่คือเพ่ลงมันบอกเลยว่าไม่ก้าวผ่านคือกูเนี่ย
ไม่ก้าวผ่านความรู้สึกเนี้ย
ฉันเนี่ยไม่ก้าวผ่านความรู้สึกนี้ไปเลย
มันจะกล้ายังไงอะ
ใช่
ก็เธอยัง
คือ
ก็
อยู่ตรงนี้อ่ะ
คาดเดาว่า
เขามาตลอดมาอยู่ตรงนี้ตลอดอะ
รู้สึกว่าตอนที่ปังอ่ะบอกว่าเออมีแฟนแล้วก็ทำใจอ่ะตัดใจแล้ว
อืม
พอกลับมาไทยปุ๊บก็เป็นปังอีก ที่ดึง
ที่มาทำให้หวั่นไหวอ่ะ
เออที่มันดึงความรู้สึกเดิมๆกลับมา
แค่ว่าทำไม่ไหวนะทำทุกอย่างเหมือนเดิม ทำทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนตอนที่
ทำให้เขารู้ว่าเออกูไม่ก้าวผ่านความรู้สึกนี้จริง
ปังรู้ไหมถ้าปังไม่เลือกอ่ะผู้หญิงต้องคุยกันเองแล้วนะ
ๆอ๋อใช่
ว่าจะไม่เลือกปังอ่ะ
ใช่ ใช่คือเอางี้การกระทำแบบนี้ทำให้
เขินเลยวะ
ไม่ใช่ไม่ได้เขิน
เออเจ็บอยู่
ไม่คือการกระทำแบบนี้ มันต้องไม่เหลือใครอะ จริงๆแล้วอะมันต้องไม่เหลือใคร
ใช่ ปังต้องรู้ตัวได้แล้วแม่บอกตรงนี้
ใช่
To be continue
เพราะว่าผู้หญิงจะมาคุยกันจริงๆ
ใช่ผู้หญิงต้องคุยกันนะ
คุณไหม <laughs> รู้สึกเหมือนเพิ่งเล่าให้ฟังไป คุยกันว่าไม่เอา
เหนื่อยว่ะ
อยู่คนเดียวไปอยู่คนเดียวแบบไม่ต้องมีใครอ่ะไม่ต้องมีเขาไหนทั้งนั้น
แล้วบทสรุปก็มาถึงนี่สรุปแล้วเหรอคะพี่ส้ม
สรุปอะไรยังไม่สรุปเลย
อย่าหยุ่มแรงนักนะคะมันเป็นการแสดง
พี่ส้มคะ ไม่มีใครอยู่เลย
เฮ้ยขยุ่ม
ปังปอน
มัน
ไม่มีใครอยู่พี่ส้มเลย
คนที่โดนหยุ่มอ่ะ
อยู่แต่ปังปอน
คือพ่อพระเอกที่เป็น
นี่
นี่มันไม่ใช่พี่พระเอกอ่ะ
เดี๋ยวเจอวิธีการแก้ปัญหาแบบสาววาย
ไหนบอกว่าให้เอาไหนพี่ส้มบอกว่าพระเอก MV ไง
อันนี้ไม่ใช่พระเอก MV นะ
ไม่ใช่
อันนี้มันตัวร้าย
แต่โคตรหล่อเลยอะ
แต่หล่อมากจริง
หล่อจริง
เธอเป็นเราเราหวั่นไหวปะถ้าพูดถึงความหล่อนะ
คือถ้าพูดถึงความหล่ออ่ะ คือสุดๆ
เออ
โห
แล้วใครจะไม่หวั่นไหวดูแล take care ตักกับข้าวให้
ข้าวยังกินร้านเดิมอยู่เลยกูจะไปลืมมึงได้ยังไง
โอ้ โหมึงอะไม่ลืมกูเหรอ
เฮ้ยหล่อชิบหายเลยอ่ะ
ไม่หล่อจริงอันนี้เรื่องความหล่อเถียงไม่ได้แต่เรื่องความชั่วก็อีกคนละเรื่อง
จริงแล้วมาทำหน้ามาทำหน้างออีกมาทำให้แบบ
มันบ่ได้อ่ะ
เออ
คือมันเลวไม่สุดเว้ยแต่ว่ามันเลวแล้ว
มันเลวแล้วแต่มันไม่สุด
เออใช่
มันยังไม่ได้แบบ
ไม่มัน คือแต่มันก็สุดอยู่นะการที่จะไปจูบเพื่อนตัวเองทั้งที่ตัวเองมีแฟนอยู่
อืม
มันก็เลวแล้วอ่ะตอนเนี้ยคือมึงไม่ควรเหลือใครค่ะอีพระเอก ที่ไม่ใช่พระเอก
ก็ไม่รู้สึกว่าในเรื่องอะฟังอะชอบส้มจริงๆแต่ถ้าชอบเขาขนาดนั้นทำไมไม่รอ
ใช่
ถ้ารอนะเอาจริงๆสมการเนี้ยถ้ารอนะไม่เกิดเรื่องแบบนี้อ๋อก็จะไม่มีเพลงไง
อ๋อพี่ส้มไม่ได้ออกร้านเพลง
อ๋อใช่
คือมีคนบอก
โอเค
อยู่คนเดียวกับเขาเป็นมุมของเต้ยไม่กล้าผ่านเป็นมุ่มของพี่ส้ม
ใช พี่ส้ม
ใช่
ขอเพลงของปังปอนบ้างได้ไหมคะ
เออจริง
แต่จริงๆอยากเห็นมุมปังปอนเหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วมุมปังปอนต้องทรมานมากเหมือนกัน
พี่พระเอกธงแดง จริงๆอยากรู้เหมือนกันว่าที่เขาทำแบบนี้เพราะว่าอะไรอะ
คือเขาคิดอะไรอยู่
เหตุผลที่อยู่ดีๆแบบ หมดเออที่แบบว่าเริ่มความรักเก็บที่มีให้เต้ยอ่ะ
มีแฟนอ่ะสมมติว่า เหตุผลที่ไม่รออย่างแรก
มันน้อยลงเพราะอะไรเออเหตุผลที่ไม่รอ
ใช่
เหตุผลที่ไม่รอพี่ส้มอย่างแรกคือแล้วเหตุผลต่อไปการคบกับเต้ย
คืออะไร อืม
แล้วทำไมมันถึงหวั่นกลับมาหวั่นไหวอีก
อืม
อืม
แล้วตอนนี้จะเลือกใครหรือว่าจะไม่เลือกใครเลยหรืออะไรอยากรู้
เอาจริง ใช่
ใครทำให้ได้บ้าง
เพราะว่าตอนอยู่คนเดียวกับเขาอ่ะมันจบที่เขากอด
เขากลับไปกอดแฟนเขาที่เหมือนรู้
อืม
แล้วเขาไม่พูดอะไรเลย
ความจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
แบบกอดแล้วก็ไม่พูดแล้วก็เลยแบบว่าเอ้าอันนี้คือ
เหมือนขอโทษไหม เหมือนแบบจริงๆแล้วมันต้องจบแล้วแหละถ้าถึงจุดนั้นของความสัมพันธ์อะ
อืม
จริงมันต้องจบแล้วคือถ้าไม่จบก็คือต้องเคลียร์
ใช่ถ้าไม่จบคือต้องเคลียร์ก็เลยบอกว่า
กับเขา
ฟังต้องเคลียร์ไม่งั้นผู้หญิงจะเคลียร์กันเองแล้ว
เพราะว่าอยู่คนเดียวกับเขามันเป็นอนาคตอะ
อ่า
อืม
ไออันเนี้ยอีก้าวผ่านเนี่ยมันเป็นย้อนให้ดูมัน
ระหว่างทาง
อาจจะเป็นคู่ขนานกันก็ได้
เป็นระหว่างทางก่อน มันเป็นแบบระหว่างทางที่ส้มพี่ส้มกับปอนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในตอนที่เต้ยกำลังเสียใจ
อ่า
ใช
อ่าใช่
่
ก็คือจริงๆแล้วอยู่คนเดียวกับเขาอะมันเป็น
มันคือ timing เดียวกัน
timing ที่อยู่ข้างหน้าอันนี้เขาย้อนให้ดูว่าตอนที่เต้ยเสียใจอยู่อะปอนอยู่กับส้มเป็นอะไรทำอะไรมาบ้างแล้วรัก
อืม อืม
เขามีความรู้สึกดีๆต่อกันตั้งแต่สมัยมหาลัยอะไรเงี้ยมันคือการย้อนให้ดูเว้ย ขอดูปัจจุบันหน่อย ปอน
อยากรู้มุม
ยังเห็นมุมพระเอกเหมือนกันน่ะเราไม่ได้อยากจะว่าเขาอย่างเดียวเราก็อยากรู้ว่าเอ้ยเขาคิดอะไรอยู่อ่ะเขาตัดสินใจอะไรทำไมเขาถึงทำแบบนี้
เออเหตุผลอะไรอยากรู้ทราบเหตุผล
อยากรู้ว่าจะซ้ำดีหรือว่าจะแบบ
เอออยากรู้ว่าจะซ้ำดีหรือว่าจะแบบปอบเออ
ตบหลังดี แบบ เออตบบ่าตบบ่า
อะไรอย่างเงี้ยแต่คือการที่เราเห็นสองเพลงนี้แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมทำแบบนี้อ่ะคนนึงก็มีแต่คนเสียใจอ่ะตอนเนี้ย
ใช่ตัวเองก็เสียใจ
ตัวเองก็ไม่ได้รู้สึกดีอ่ะ
อืม
อืม
โอ้ยบ้าเลย
อ่ะ
อ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเพลงไม่ก้าวผ่านนะคะของพี่ส้มมารีสามารถฟังได้ที่ส้มมารีมิวสิกเลยนะจ๊ะ
ไม่ก้าวผ่านนะจ๊ะอืม ส้มมารีมิวสิกเอ
Yes sir.
อ
อ่ะก็มาช่วยๆกันหยุ่มๆน้องปังนะคะ
น้องปังใช่
อ่ะ วันนี้สำหรับติ่งไปก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กด
ไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ
กระดิ่
มือห่
ง
ง
น้าสำหรับติ่งจะอะไรมาเสิร์ฟก็ติดตามชมจ้าวัน นี้ไปละบ๊ายบาย
Yes sir. Bye.